เราเกิดมาเนี่ยเราจะเอาพระพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องดับทุกข์เอามาไม่ได้ ท่านตายไปแล้ว นะ แต่ยังมีอีกพุทธชนิดหนึ่งคือพุทธสภาวะที่มีอยู่ในคนแต่ละคนเนี่ย พุทธสภาวะคือรู้ตื่นเบิกบานแต่มันมีกลไกบางอย่างที่จะต้องทำให้สภาวะอันนี้ตื่นโพลงสว่างรู้แจ้งขึ้นมา จึงจะสามารถนำไปสู่การดับทุกข์สภาวะอันนั้นเขาเรียกว่า พุทธะตัวจริงความหมายคำว่าพุทโธหรือพุทธะเนี่ยแปลว่ารู้ตื่นเบิกบาน ทีนี้เวลาเราปฏิบัติธรรมเนี่ย เราก็จะมาหาสภาวะธรรมในตัวเราว่า อะไรที่มันจะทำให้รู้ตื่นเบิกบานขึ้นมาได้ พุทโธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอันนี้เป็นนามธรรมนะ เป็นคุณลักษณะของจิตประเภทหนึ่ง ที่เขาเรียกว่า สติ ถ้าเราทำสติให้อยู่กับตัวต่อเนื่องมากขึ้นหรือบางทีเรียกว่าสติสมาธิถ้าตั้งมั่นมากขึ้นมาเขาเรียกว่าสมาธิ ถ้าไปถึงกับตื่นโพลงสว่างเขาเรียกว่าปัญญา ที่สามารถไปทำลายทุกข์โลภโกรธหลงในใจเราได้นะ เขาเรียกว่าพุทธะ นั่นความหมายจริงๆคือตัวพุทธะคือตัวสติสมาธิปัญญา หรือบางทีเราก็เรียกว่าศีลสมาธิปัญญาตัวศีลคือตัวตัวปกติ ปกติมากๆอย่างเราอยู่กับตัวปกติมากๆไม่ไปอดีตอนาคต ไม่ให้อารมณ์นิวรธรรมเข้ามายุ่งกับมันเนี่ยรักษามันแล้วเฝ้าดูมันนานๆตัวนี้ก็จะเกิดภาวะตั้งมั่น อะไรกระทบมันก็ไม่หวั่นไหวสักพักมันก็จะเกิดการรู้แจ้งเห็น ตามความเป็นจริงเกิดเบื่อหน่ายคลายกำหนัดจิตก็จะเกิดการปล่อยวางปล่อยวางในสิ่งที่เราหลงยึดไว้เนี่ย เขาเรียกว่าอุปทานการยึดติดอันนั้นเรียกว่าเราเกิดปัญญาขึ้นมามันก็ปล่อยวางจิตก็ไม่ทุกข์เดี๋ยวนี้จิตที่มันเป็นทุกข์เนี่ยเพราะมันหลง ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่เราได้พุทธสภาวะคือสติสมาธิปัญญา สติคือได้น้อยๆได้รู้ตัวน้อยๆสมาธิคือตั้งมั่นละปัญญาคือรู้แจ้งขึ้นมาเนี่ยเมื่อนั้นเราก็มีพุทธะอยู่ในใจอ่ะ มีพุทธะองค์แท้องค์จริงอยู่ในใจเรา ท่านเสด็จมาอยู่ในเราแล้ว เรามีพุทธะรักษาตัวแล้วไม่ต้องมีพุทธะคล้องคอเลยทีนี้แต่มันอยู่ในใจ